รู้หรือไม่ ชายคนนี้ยอมตายแต่ไม่ยอมเสียศักดิ์ เมื่อจกก๊กล่มสลายในปีคศ สองหกสาม พระเจ้าเล่าเซียนยอมจำนนต่อสุมาเจียว และใช้ชีวิตสุขสงบในฐานะอันเล่อกง บรรดาลูกหลานและข้าราชบริวารก็ถูกกวาดไปยังเมืองลกเอียง แต่ท่ามกลางบุตรหลายองค์ของเล่าเซียน กลับมีชายคนหนึ่งที่ปฏิเสธจะก้มหัว เขายืนยันว่าไม่อาจมีชีวิตอยู่ในฐานะเชลย ขอยอมตายเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของราชวงศ์ ว่ากันว่าเขาเดินทางไปยังวัดเจ้าเหลียมู่ สถานที่บรรจุป้ายวิญญาณของพระเจ้าเล่าปี่ กราบขอขมาต่อบรรพบุรุษด้วยน้ำตา พร้อมพร่ำบ่นว่าไม่สามารถปกป้องบ้านเมืองไว้ได้ ก่อนจะใช้ดาบปลิดชีพตนเองและครอบครัว เพื่อยืนยันว่าจะไม่ยอมให้เกียรติของวงตระกูลต้องแปดเปื้อน ชายคนนั้นก็คือ เล่าขำ เจ้าชายองค์ที่ห้าแห่งจกก๊ก ดังนั้น เล่าขำจึงกลายเป็นเจ้าชายเพียงคนเดียวที่ยอมตายไม่ยอมจำนน เป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์และศักดิ์ศรีของจกก๊กครับ